ทำไมพี่ซันเปลี่ยนคนคุยบ่อยจังทำไมพี่ซันเปลี่ยนแฟนบ่อยจังทำไมพี่ซันคุยกับใครไม่ได้นานเลยประสบการณ์ความรักของซันตั้งแต่ที่ซันจำได้นะคะ คนนี้ก็คือ
ทุกคนต้องเคยมี puppy love กันทั้งนั้นโดยเฉพาะที่ฉันมีเยอะด้วย <laughs> กรุบ
ที่จะมาตามหารักแรกนะฮะเขาเนี่ยเป็นนักบอล ตอนนี้มีหวานใจหรือยัง
มีอยู่บ้าง
ก็มีอยู่บ้าง
บ้างก็อย่าโทรมาก็โทรหาก็ได้ไม่ได้ว่าอะไร
เฮ้ย
ใครอยู่โรงเรียนเทศบาลบ้านคอจังหวัดมหาสารคาม ห้องคุณครูอุ้มอนุบาล1คนที่เราชอบอะจะชื่อป้าง ใครชื่อป้าง ใครชื่อป้าง เราจะต้องมาตามหาคนคนนี้ให้เจอ
น้าบุ๋มมีลูกทั้งหมด3คนนะคะเอ๊ะมันชอบคนไหนนะ ก็แค่อยากจะเจอพี่เขาอีกรอบหนึ่งอะ
สวัสดีค่ะวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Followme Official นะคะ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 ทุกคนก็คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ลงไปก็กระแสตอบรับดีมากๆก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกคนแต่ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปนี้นะคะ ทุกคนฟังก่อนกดไลค์ก่อนกดไลค์ยังกดยังกดไลค์ใช่ไหมอย่าลืมกด sub ด้วยนะคะ ยังไม่กด sub ก็อย่าลืมกด sub ด้วย แล้วแบบมีน้องๆส่วนหนึ่งนะคะ ทุกคนแบบมาคอมเมนต์ถามบ่อยมากว่าแบบทำไมพี่ซันเปลี่ยนคนคุยบ่อยจังทำไมพี่ซันเปลี่ยนแฟนบ่อยจังทำไมพี่ซันคุยกับใครไม่ได้นานเลย คือคนที่เปลี่ยนแฟนบ่อยเปลี่ยนคนคุยบ่อยอะทุกคนจะมองว่าเจ้าชู้ไม่รักจริง คือทุกวันนี้แบบทุกคนมองซันว่าซันเป็นคนเจ้าชู้หมดเลยเว้ยทั้งที่แบบก็คือมันไม่ใช่ก็เลยไม่อยากฝืน คลิปนี้เราจะไม่ดราม่านะคะทุกคนปะประสบการณ์ความรักของซันตั้งแต่ที่ซันจำได้นะคะ ครั้งแรกก็คือตอนเรียนอยู่ม.3 เขาเป็นรุ่นพี่เขามาจีบ คือตอนนั้นก็เริ่มโตเป็นสาวแล้วไงแบบวัยละอ่อนอ้ออะไรอย่างงี้ ช่วงนั้นนะคือต้องบอกก่อนว่าพ่อแม่ซันยังไม่ปล่อยนะคะ คือเคร่งมาก คือเลิกเรียนกลับบ้านอยู่ร้านเฝ้าร้านนอน แต่เชื่อปะความรักวัยเด็กแบบตอนนั้นมันรู้สึกว่ามันมีความสุขมากเลยนะ คือเจอกันที่โรงเรียนก็แบบเดินสวนกันปะไปแค่นี้ คือแบบซันก็งงมากว่าเอาความสุขอะไรมาจากไหนตอนนั้น แบบคบกันได้นานมาก คือเขาเป็นคนแบบโตกว่าแล้วเขาก็จะสอนหลาย ๆ อย่างซันนะคะ ก็โอเค ตอนนี้ก็ยังคุยกันอยู่ยังอะไรกันอยู่นะคะ ตอนนี้เปลี่ยนแฟนบ่อยไม่ใช่อะไรนะทุกคน คือบางอย่างมันแบบเคมีไม่ตรงกันนิสัยไม่ตรงกัน type ไม่ตรงกันสิ่งที่ชอบไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้แบบเรารู้สึกว่าแบบหลาย ๆ อย่างมันไม่คลิกกัน แล้วก็ติดเพื่อนมากๆ บางทีก็แบบอยู่กับเพื่อนก็แบบไม่ได้ตอบบ้าง มันก็เลยอาจจะทำให้แบบคนรอก็ท้อเป็นอะไรอย่างงี้เข้าใจคำนี้ไหมคือแบบปกติฉันไม่ได้หายแบบ5นาที10นาทีไงฉันหายแบบชั่วโมง2ชั่วโมงอย่างงี้ก็ประมาณเท่านี้นะคะทุกคนมาตอนคนที่2ที่รู้สึกว่าแบบทุกคนรับรู้นะคะ คนนี้ก็คือคิงนั่นเองทุกคนคือคิงนี่ทุกคนที่แบบฮือฮากันมากตอนซันคบกับคิงคือตอนนั้นแบบคิงน่ารักมากทุกคนหล่อแบบหล่อมากสูงขาเข่าดีจมูกโด่งโอ้ แล้วแบบที่คบกับคิงตอนนั้นใช่ป่ะทุกคนเนี่ยลองดูรูปนะที่มันฮือฮามากๆเพราะแบบมีคนบอกว่าซันกับคิงหน้าเหมือนกันมากคิงก็มีแก้มซันก็แบบมีแก้มอะไรเงี้ยแม่ซันรักแบบรักมากหัวแก้วหัวแหวนซันกับคิงคบกันได้ประมาณตอนนั้นก็9 เดือนก็เกือบปีแล้วอะทุกคนแล้วแบบตอนนั้นคือแบบงงมากว่าแบบทนซันไม่ได้ยังไงอะไรเงี้ยแบบใช้ชีวิตด้วยกันเลยแล้วถามว่าแบบต่างคนต่างช่วยกันอะทุกคนหลายๆอย่างที่เขาสอนซันด้วยคือแบบกับคนนี้ไม่รู้ดิทุกอย่างมันแบบเหมือนทุกอย่างมันจะลงตัวอะไรเงี้ยแล้วแบบอยู่ดีๆมันก็แบบมันด้วยที่ว่าแบบคำพูดอารมณ์หลายๆอย่างแล้วแบบตอนนั้นเราเด็กด้วยแหละเนาะแต่มันก็แบบมีหลายเรื่องที่ซันเจอแล้วก็เหนื่อยเหมือนกันมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้แบบเลิกกันนะคะทุกคนก็ต้องขอบคุณเขานะที่แบบมีเขาเข้ามาถ้าสมมติว่าแบบเขาไม่เข้ามาซันก็ไม่รู้ว่าแบบซันจะโตได้มากกว่านั้นไหมอะไรเงี้ย ค่ะทุกคนแต่หลังจากที่เลิกกันแล้วนะคะ ทุกคนก็ยังได้มาเจอกันได้มาคุยกันได้ถ่ายงานด้วยกันอยู่นะคะ แต่คิงก็มีแฟนใหม่อะไรอย่างงี้ซันก็แบบมีคนใหม่อะไรอย่างงี้ก็ต่างคนต่างแบบเริ่มต้นใหม่เนาะแต่ก็ยังคุยกันได้นะคะ ทุกคนยังทำงานด้วยกันได้เชียร์แบบเชียร์มากๆนะคะคิงดีมากๆเลยนะใครคิดถึงคิงก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ อยากให้ซันเจอกับคิงอีกก็บอกได้นะคะ ต้องขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ชอบทั้งซันแล้วก็ชอบทั้งคิงก็ประมาณเท่านี้ทุกคนเคลียร์แล้วนะคือแบบคือตอนนี้ก็โสดนะคะ โสดนะคะ โปรโมทแล้วนะคะจีบได้นะคะ เลิกเลิกเลิกพูดว่าซันเจ้าชู้ได้แล้วนะคือซันไม่ได้เจ้าชู้นะ
สวัสดีค่ะด้า Follow me นะคะกอกกอกคิดถึงกันไหมหนูคิดถึงทุกคนมาก เพราะคิดถึงวันนี้ก็เลยมีเรื่องมานั่งเมาส์เป็นเรื่องความรัก puppy love ทุกคนต้องเคยมี puppy love กันทั้งนั้นโดยเฉพาะที่ฉันมีเยอะด้วย <laughs> เอาเล่นละเล่น puppy love ก็ต้องมีคนเดียว คนเดียวในแต่ระดับชั้นมาไม่เล่นละเรามาจริงจังกันดีกว่า ความรักของหนูในช่วงนั้นก็เป็น puppy love เนาะเป็นความรักแบบรักครั้งแรกอะน่ารักอะชอบอะคนนี้หล่อชอบ คนนี้นิสัยดีชอบ puppy love ของหนูเริ่มที่ป.5 เด็กไหมอะก็เด็กเนาะเราอะไม่ได้ชอบพี่เขามาตั้งแต่แรกด้วยเขาก็เป็นเด็กใหม่เข้ามาตอนแรกก็ไม่รู้จักนะไม่สนใจด้วยเพราะเรา feel แบบว่าค่อนข้างที่จะเด็กเรียนอะนะเหมือนเราเห็นว่ามีแต่คนกรี๊ดกร๊าดเขากันมีแต่คนพูดถึงกันเหมือนกับว่าเราต้องมาเจอพี่เขาทุกเช้าพี่จนเหมือนสักพักหนึ่งพี่เขาก็ add เฟซมาแล้วก็แบบ IG ก็ follow มาเห็นแล้วแหละว่าจีบปะเนี่ยเราก็ไม่ได้อะไรเราก็อุ้ย follow มาด้วยอะอะไรอย่างงี้ก็กรุบๆเขาทักมาครั้งแรกเขาทักมาปรึกษาเขาแบบเหมือนมีแฟนมั้งแล้วก็มาปรึกษาเอาจริงปะมานั่งย้อนคิดตอนเนี้ยคิดอะไรอยู่ถึงมาปรึกษาเด็กป.5 ม.1 ปรึกษาเด็กป.5 เมนรูปการนู่นนี่นั่นเขาก็เริ่มเมนเริ่มไลน์แล้วไงเอ๊ะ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 เราเริ่มเอ๊ะแล้วแบบอะไรอ่ะมาเมนเขาทำไมอ่ะแบบตอนนั้นคือแบบรู้สึกชนะนะเพราะอะไรเพราะเพื่อนในห้องชอบเขาเป็นชนะแบบเด็กๆอ่ะหลังจากนั้นไปดิฉันก็มองหาเขาทุกเที่ยงเลยค่ะมองหาหนุ่มที่โรงอาหาร เขินเวลาจะเรียนอะไรเงี้ยก็ต้องแบบไปเดินผ่านห้องเขาให้เห็นเขาสักน้อยนึงคือทุกคนต้องเคยมีปะมี feel นี้กันนะฉันอยากรู้จังว่าเธอพกปากกามากี่แท่งพกสมุดกี่เล่มลายมือเธอเป็นยังไงมีใครรังแกเธอหรือเปล่าเธอทำอะไรก็ดีไปหมดเลยเราแบบว่าเรา happy มากเลยคือไม่คบก็ได้ไม่ได้อะไรแต่หมายถึงว่าเรา happy ที่เราได้แบบได้แอบมองมันเหมือนไม่รู้เรื่องแล้วมันก็แค่นั้นพอแล้วอะมันก็เป็นอะไรที่แบบชอบชอบชอบก็คือดีมากแต่ว่าถ้าจะช่วยตามหาก็ดีนะ <laughs> ก็คือช่วยตามหาเขาได้หรือถ้าเจ้าตัวรู้ตัวก็มาแสดงตัวที่คอมเมนต์ได้นะคะแล้วประสบการณ์ของทุกคนเป็นไงบ้างสามารถมาบอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์สามารถที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวให้กันฟังได้เผื่อเราจะเจอคนที่นิสัยเหมือนกันทำแบบนี้เหมือนกันหรือเผื่อเราจะเจอเขาคนนั้นที่เราตามหาอยู่ประเด็นคือแวนอะไม่ได้เจอเขานานมากไม่ได้ติดต่อเขาก็มีแฟนอะเนาะเขาก็ลบหรอเราเป็นเพื่อนหรอเศร้าก็สำหรับวันนี้นะคะก็หมดแล้วเรื่องเล่าเรื่องเมาส์หมดแล้วแต่ครั้งหน้าถ้าจะเมาอะไรรอดูหรือว่าบอกมาได้ว่าอยากให้เมาส์เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็วันนี้พอแค่นี้นะคะก่อนที่เราจะซาบซึ้งหัวใจมากกว่านี้
สวัสดีฮะน้องๆ <laughs> พี่ชื่อเจนนั่นให้เจนโนดให้เจนนี่ให้ ถูกแล้วนะคะอันนี้นะคะเป็นคลิปแรกของพี่เนาะที่ช่อง Followme Official นะคะพี่จะมาตามหารักแรกนะคะพี่ขอถามทุกคนก่อนว่าน้องๆเนี่ยมีรักแรกกันตอนอายุเท่าไหร่ให้หยุดคลิปนี้แล้วลงไปคอมเมนต์ก่อนได้ปะอ่ะคอมเมนต์ยังอ่ะโอเค แล้วแบบน้องๆอยากรู้ของพี่ป่ะว่าแบบพี่นี่มีรักแรกตอนอายุเท่าไหร่ให้ทายอ่ะให้ทาย1 2 3เฉลยฮะพี่มีตอน8ขวบฮะก็คือป.2 นั่นเองนะคะเป็น puppy love มากๆเลยฮะความรักครั้งนั้นคือเขาเนี่ยเป็นนักบอลเราเนี่ยเป็นแฟนกันตอนป.2 นะคะถึงป.4 เลยนะเราเป็นแฟนกันตั้ง2ปีนะคะแต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งทุกคนที่ทำให้เรา2คนเนี่ยต้อง broken นะฮะแตกหักกันออกไปนะฮะตอนนั้นก็มีเศร้านะต้องแบบอกหักครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้เนี่ยพี่จะมาตามหาเขานะเพราะว่าหลังจากที่เราปัดฉิมป.6 จบใช่ป่ะเราก็มีได้คุยกันบ้างนะคะจบม.6 ก็ไม่ได้คุยกันนานแล้วฮะอยากรู้ว่าแบบเขาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทักไปถามเพื่อนที่รู้จักก่อนว่ามี contact เขาไหมมีแบบพวกเฟซพวกไลน์ของคนคนนี้หรือเปล่านะคะพี่จะทักคนนี้ไปฮะเขาชื่อว่าแบมนะคะเดี๋ยวเราลองทักเขาไปก่อนใช่ โอเคนะคะน้องๆตอนนี้เราก็แบบได้ contact ได้ Facebook ของคนที่ชื่อว่าปอนมาแล้วนะคะพี่จะเล่าก่อนว่าตอนที่เราเป็นแฟนกันเนี่ยเราก็เหมือนคู่รักทั่วไปนะแต่ว่ามันไม่ทั่วไปตรงที่อะไรรู้ป่ะคือพี่ตัวใหญ่มากเลยนะพี่จำได้ว่าพี่อะน้ำหนัก60นะน้องแต่ว่าส่วนสูงพี่อะ145ให้คิดดูว่าแบบกลมๆขนาดไหนนะ <laughs> แล้วตอนที่เราเป็นแฟนกันเนี่ยถ้าคู่รักทั่วไปใช่ปะเขาก็จะแบบผู้หญิงขี่คอผู้ชายอะไรอย่างงี้แต่ว่าพี่เนี่ยต้องเป็นคนแบกเขานะ เพราะว่าคือเขาอะเอาพี่ขึ้นหลังไม่ไหวไงคือโคตรขำอะถ้าสมมติคู่รักทั่วไปอะผู้หญิงก็จะไปนั่งเฝ้าผู้ชายใช่ปะแบบเฮ้ยเก่งมากเลยเฮ้ยเธอเฮ้ยเธออะไรอย่างงี้แต่ถ้าเป็นเจนนี่เนี่ย ตัวเราเนี่ยนะคะ ต้องไปเล่นบอลด้วยต้องไปเล่นบอลด้วยเฮ้ยเจนนี่มาเล่นหน่อยดิเจนนี่มาเล่นหน่อยดิเพราะว่าบุคลิกของเราเนี่ยมันดูแบบห้าวๆไงโอเค ไปเล่นก็ได้นะคะ จนตอนนั้นแบบผอมลงมานิดนึงเลยนะเพราะว่าปอนนั้นต้องขอบคุณเขานะถามว่าตอนนั้นเนี่ยความรักมันเป็นแบบเพื่อนกันมากกว่านะคะมันก็เป็น puppy love เป็นแฟนคนแรกนะคะ ที่จุด peak มันอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็คือตอนป .4 เนี่ยปอนมันก็ซื้อดอกกุหลาบมาแค่ดอกเดียว แล้วมันก็ลังเลตั้งแต่เช้ากลางวันเย็นมันลังเลว่ามันจะให้เราหรือว่าให้แบม แต่เรารู้ออกว่าใจลึกๆอ่ะมันอยากให้แบม แล้วเขาก็สุดท้ายเขาก็ให้แบมจริง ๆด้วยนะ แอบเศร้านิดนึงแหละเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าปอนเนี่ยมันเป็นใครอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองทักเฟซเข้าไปงั้นเดี๋ยวเราก็จะทักไปนะคะ แล้วก็จะวิดีโอคอลไปนิดหน่อยถ้าเขาว่างนะ กดโทรหาแล้วนะคะกำลังรอกำลังรอ
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินแล้วปอน สบายดีไหม แล้วแบบชีวิตช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ก็เรื่อยๆนะ
ตอนนี้มีหวานใจหรือยัง
มีอยู่บ้าง
ก็มีอยู่บ้าง <laughs> ยังเล่นบอลอยู่ปะยังเล่นบอลอยู่ปะ
ออกไปเล่นบอลกับพวกเพื่อนเนี่ย
มันแมนเตะบอลครัชอะไรอย่างงี้เนาะโอเคโอเค ไม่กวนแล้ว
บ้างก็อยากโทรมาก็โทรหาก็ได้ไม่ได้ว่าอะไร
เฮ้ย <laughs> งั้นเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวโทรไปเด้อไปละวางไปละ <laughs> แค่นี้แหละทุกคน ก็คุยกับปอนเสร็จแล้วนะคะ ชอบกันหรือเปล่านะคะสำหรับคลิปแรกของเจนนี่เนี่ย งั้นพี่จะขอบอกเดี๋ยวก็แล้วกันนะคะ เรื่องความรักในสมัยวัยเรียนถามว่าพี่เป็นกูรูหรือเปล่าก็ไม่ได้เป็นกูรูขนาดนั้นนะคะ แต่เป็นกูรู้นะคะ <laughs> ในยุคนี้เนี่ยความรักถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะคะ แต่วันนี้พี่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยระมัดระวังตัวเองมากขึ้นนะคะเพราะว่าโลกโซเชียลเนี่ยมีรอบด้านมันมีหลายแพลตฟอร์มมากๆ บางความสัมพันธ์มันดี บางครั้งเนี่ยถ้าเราทำอะไรพลาดไปแล้วเนี่ยมันแก้ไขได้ยากนะคะ พี่ก็อยากฝากไว้เท่านี้แหละนะคะทุกคนเดี๋ยวถ้าคลิปหน้าเนี่ยอยากให้พี่ทำอะไรไปที่ไหนลองคอมเมนต์มาได้นะคะ เจอกันฮะ bye bye bye
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับโอปอกันอีกแล้วนะคะ Followme Official วันนี้เราจะมาตามหาคนคนหนึ่งนะคะทุกคนอันดับแรกต้องเกริ่นก่อนเลยว่าก่อนที่โอปอจะมาอยู่โรงเรียนนี้นะคะโอปอย้ายโรงเรียนอนุบาลเยอะมากและก็ได้มาเข้าโรงเรียนเทศบาลบ้านค้อจังหวัดมหาสารคามนะคะใครอยู่ห้องครูอุ้มตอนอนุบาลหนึ่งทักด่วนแล้วสมัยนั้นมันจะมีหนังอะช่อง7อะทุกคนเรื่องโป๊ะแปดบ้าถ้าจะไม่ผิดนะแล้วก็ด้วยตามภาษาเด็กอนุบาลใช่ไหมทุกคนเขาก็จะเล่นแบบว่าสมบทบาทอะไรเงี้ยมันมีฉากที่เราเหมือนจะต้องโดนยิงหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนั้นเขาเล่นเป็นพระเอกก็เข้ามาช่วยเราอะไรเงี้ยเฮ้ยทำไมน่ารักจังอะไรอย่างงี้นะความรู้สึกตอนนั้นนะจากเพื่อนมันก็เริ่มดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปนะคะทุกคนนั่นแหละแล้วก็ย้ายโรงเรียนไปอยู่อีกโรงเรียนนึงนะคะแล้วก็ไม่ได้เจอเขาอีกเลยใครอยู่โรงเรียนเทศบาลบ้านค้อจังหวัดมหาสารคามห้องคุณครูอุ้มอนุบาลหนึ่งไม่รู้ทับไหนจำไม่ได้ แล้วก็มีเพื่อนที่จำได้นะคะ ก็จะมีชื่อเนย ส้ม นุ่น เค้ก แล้วก็มีพัดด้วยมั้ง คนที่เราชอบอะจะชื่อป้าง ใครชื่อป้าง ใครชื่อป้าง แล้วจำมินี่ได้นะ ก็แบบเข้ามาทักกันหน่อยนะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาตามหาคนคนนี้ให้เจอ ชาว Follow me เนี่ยจะมีใครรู้จักเขาไหมนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับมนนี่ Follow me Official นะคะ เย้มันหายไปค่อนข้างนานนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่นะคะ ยังอยู่ช่องนี้เหมือนเดิม วันนี้นะคะจะมาเล่าเรื่องตามหารักแรก วันนี้จะมาเล่าเรื่องความรักแรกของมนให้ฟังกันนะคะ ทุกคนต้องมีอยู่แล้วแหละ แอบชอบใคร เอ๊ะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแบบเหมือนเราอยากไปอยู่ใกล้ๆเขามากๆ อยากจะแบบทำความรู้จักเขาให้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย อยากไปเล่นกับเขาอยากให้เขาแบบแกล้งเรา <laughs> ตอนนั้นคือมนอยู่อยุธยา อ้าวใครคนบ้านเดียวกันมาจับมือจับมือ <laughs> รักแรกมันเกิดขึ้นได้ไง ก็คือคนข้างบ้านนั่นเอง <laughs> เหมือนซีรีส์ปะแบบแอบชอบคนข้างบ้านอะไรอย่างงี้อ่ะ อันเนี้ยบ้านมนจะอยู่ตรงกลางใช่ปะอันนี้บ้านใครก็ไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นบ้านคนที่มนแอบชอบ บ้านข้างๆก็คือเป็นเพื่อนบ้านกับแม่มนนะคะเขาก็จะแบบสนิทกันน้าบุ๋มมีลูกทั้งหมด3คนนะคะ พี่การ์ดพี่กายแล้วก็น้องกิวเนาะ เอ๊ะมันชอบคนไหนนะ <laughs> ก็น่าจะชอบพี่กัดนะตอนนั้นชอบพี่กัดมาบ้านมนเนาะก็จะมาเล่นกัน แล้วคือเข้าใจปะเขาเป็นเด็กผู้ชายอะแล้วเขาเล่นแบบย่อย่อ <laughs> เหมือนแบบอุลตร้าแมนอะไรแบบนี้แล้วก็ปีนป่ายอะฉันก็เล่นตามเขาอะแต่ตอนนั้นรู้สึกว่าอยากเล่นด้วยอะแต่ไม่ได้ชอบเล่นแบบนั้น แต่อยากเล่นกับพี่เขามากอะคือทุกคนเข้าใจว่ามนมีความเป็นเด็กมากๆเลยตอนม.1ก็ยังรู้สึกแบบเป็นเด็กน้อยอะมนไปหน้าบ้านเว้ยมันตลกมากรู้ไหมมนขอพรว่าอะไรมนขอพรว่าก็แค่อยากจะเจอพี่เขาอีกรอบนึงอะเราก็อยากจะถามว่าเป็นไงบ้างสบายดีไหมอยากถามว่ายังจำกันได้หรือเปล่าหลังจากที่มนขอพรจากดวงดาวใช่ไหมนะบุ๋มที่เป็นเพื่อนข้างบ้านของแม่มนเขาได้ยินเว้ยมาบ้านนะไหมอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆอะเราเป็นคนที่ปฏิเสธคนไม่เก่งเลย ถ้าโดนโจรหลอกแบบว่าให้ไปขึ้นรถตู้นี่ก็คงไปอะทุกคนแล้วก็ตามเขาไปสิ่งแรกที่ฉันเห็นผ่านมา 6-7 ปีเจอพี่การ์ดโตเป็นหนุ่มแล้วแบบน่ารักมากก็มองเขาตลอดเลยไอเราก็แบบนั่งเขินๆทุกคนก็ต้องเคยแหละเห็นใครแล้วแบบน่ารักก็แบบเขินยิ้มยิ้มอ่ะใช่ไหมเล่นเสร็จใช่ไหมแต่แม่เรามาเราก็เลยกลับบ้านนะคะหลังจากนั้นก็คือไม่ได้เจอกันอีกเลย ทุกวันนี้ก็คือหายสาบสูญไปแล้วเพราะว่าพี่เขาก็ย้ายบ้านเราก็เหมือนกันเราก็มาอยู่ที่กรุงเทพคือมันไม่มี contact อะไรทั้งนั้นนะคือมันเป็น feel แบบตอนเด็กๆอ่ะมันไม่มี Facebook มันไม่มี IG ไม่มีอะไรกันทั้งนั้นเบอร์โทรศัพท์ฉันก็ไม่มีเป็นความรักที่น่ารักดีค่ะทุกคนเด็กๆทำอะไรก็รู้สึกแบบทำไปไม่คิดแบบชอบก็คือชอบอยากเล่นก็คือเล่นเต็มที่ตอนนี้ก็คือต้องคิดหน้าคิดหลังพอเราโตขึ้นถูกไหมความรักมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะทุกคนที่แบบจะรักใครสักคนนึงแต่ถามว่าถ้ารักอะไรที่ดีที่สุดก็คือคงเป็นรักพ่อแม่ เพราะว่าพ่อแม่ก็คือรักแรกของเราเหมือนกันเนาะเขาก็คือรักแรกแล้วก็เป็นรักที่รักตลอดไปอะค่ะแล้วก็อย่าลืมรักตัวเองนะทุกคนใครมีเรื่องราวดีๆนะคะก็คอมเมนต์มาได้นะมนก็จะอ่านคือของมนอาจจะไม่ค่อยแบบว้าวอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นความรักที่สวยงามของมนที่สุดอยากเจอมนอีกก็คอมเมนต์มาได้นะ บ๊ายบายค่ะ
ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง Followme Official ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย